นะครับ อ่า ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็ วันนี้ผมจะมาสอน อ่า เขาเรียกใส่ปลั๊กอินนะครับ ใส่ ในแอปที่คุณใช้เปิดเซิร์ฟนะครับ ก็ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็เอาตามแอปผมเลยนะครับ ก็คือเปิดวันละสิบบาทนะครับ ก็คือแอปนี้ครับ เอ็ม ซี สี่ ดอท ไอ เอ็น นะครับ ก็ วิธีการใส่มันก็จะง่ายนะครับ แต่ ของอย่างอื่นแบบเช่นพวก ลีด ดอท ซี ซี อะไรพวกนี้มันต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ ผมก็ อย่างอื่นก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเป็น pocketmine อะไรพวกนี้ผมก็พอรู้นะ โอเค ถ้าคุณโหลด อ่า ปลั๊กอิน สมมติว่าคุณโหลดปลั๊กอิน อ่า อ่า ปลั๊กอินช็อป อ่า พอคุณโหลดมาเสร็จ เออ ใส่ ใส่ยังไงพี่ อ่า ให้คุณเข้าไปที่ อ่า ดาวน์โหลดก่อนเลยครับ อ่า นี่คือปลั๊กอินทั้งหมดของผมที่มีนะครับผม เดี๋ยวขอลบแอปนี้ แอปที่กูไม่ได้ใช้ โอเค ก็แอปที่ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ครับ สมมติว่าผมจะเอา อ่า WorldEdit อ่า กดค้างไว้ คัดลอก อ่า แล้วก็กดสามจุดด้านบนนี้ครับ ถ้าใครใช้เหมือนผมนะครับ เอ็ม ซี ซี แล้วก็กดนี่เลยครับ เอฟ ที พี นะครับ ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวตอนแรกมันจะไม่มีโฟลเดอร์แบบนี้นะ เนี่ย เนี่ย โฟลเดอร์แบบเนี้ย เออ มันจะเป็น อ่า มันจะไม่มีอะไรเลย ให้คุณทำการกดว่าใหม่นะครับ เอฟ ที พี นะครับ ของอย่างอื่นก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือนี่เลย ให้คุณเข้าไปที่ เดี๋ยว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  เอ็ม ซี สี่ ดอท ไอ เอ็น นี่ครับ แล้วก็เข้าไปที่ อ่า จัดการพอร์ต ปุ๊บ อืม แล้วก็เข้านี่ครับ อ่า เจ เอ เอ้ย ไม่ใช่ เข้า เข้าตรง อันแรกครับ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เข้าไหนแล้ววะ เดี๋ยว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  เอาหน้าแรกครับ หน้าแรก ไม่ใช่ดิ เออ ไม่ใช่เช่าพอร์ต เอ้ย จัดการพอร์ต โอเค จัดการพอร์ต แล้วก็ปึ๊บ ตรงนี้ อืม โคโลนี่ไม่ใช่ โค คอมมาน ไฟล์ อ๋อ นี่ครับ เข้ามาที่ไฟล์นะครับ เอฟ ที พี นะครับ นี่ครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับ อ่า ให้คุณทำการกดคัดลอกมาครับ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คัดลอกมา อ่า คัดลอก ปึ๊บ แล้วก็คัดลอกอันนี้มาด้วยครับ อ่า เป็นรหัสวน ปึ๊บ แล้วก็นี้ด้วยครับ รหัสล่าง ปึ๊บ แค่นี้ครับ แล้วคุณทำการกดเข้าไปที่โฟลเดอร์เหมือนเดิมครับ แล้วก็คุณทำการกดว่าใหม่แล้วก็ เอฟ ที พี นะครับ แล้วก็อันนี้คือที่คุณคัดลอกมาเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็อันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือชื่อผู้ใช้ คืออันนี้เลยนะครับ ใช่หรือเปล่า ต้องตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ใช่นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน อ่า นี่เลยนะครับ ปุ๊บ อ่า จากนั้นคุณทำการ อ่า กดตกลงไหมครับ อ่า มันก็จะบอกกำลังเพิ่มเซิร์ฟเวอร์นี่เลยครับ ก็มันเพิ่มมาแล้วครับ ก็ของผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็ไปเอาไอ้นู้นก่อน เดี๋ยวปลั๊กอินก่อน อ่า WorldEdit เดี๋ยวไม่ใช่ SkyWars อ่า นี่ครับ WorldEdit ปุ๊บ อ่า ก็กดเข้าไปนะครับ เรื่อยๆ เสร็จแล้วก็จะเขียนว่าปลั๊กอินนะครับ นี่เลยอ่ะ อ่า อ่า ปลั๊กอิน แล้วก็คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดยกเลิกทำไมเนี่ย อ๋อ ไม่ไม่ไม่ เข้าไปที่ปลั๊กอินนะครับ ทำการกดวางนะครับ ก็ เราจะทำหมดเขียนทับนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็วางไปเลยนะครับ ก็ วิธีการลงปลั๊กอินก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ อ่า วิธีการใส่ปลั๊กอินใน pocketmine ที่ผมเคยสอนไปนะครับ อ่า ผมมาสอนใส่เลย วิธีการใส่ใน pocketmine ให้คุณ อ่า เข้าไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาปลั๊กอินมานะครับ สมมติว่าผมจะเอาปลั๊กอิน อ่า WorldEdit อ่า คัดลอกมา ปุ๊บ อ่า ก็ไปหา pocketmine นะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็มาที่ปลั๊กอิน วางนะครับผม ปุ๊บ อ่า ก็ได้เรียบร้อยแล้ว ถามว่ามันจะใช้ได้จริงไหมพี่ก็ <laughs> ไม่รู้ครับ <laughs> มันใช้ได้สิครับ เออ ไม่รู้ยังไงหรอก แต่ pocketmine ผมเลิกเปิดไปแล้วครับ เพราะ เวลาคนอื่นมันเล่นมันเล่นไม่ได้ครับ มันเล่นได้แต่ส่วน เออ มันเล่นแต่คนเดียวก็เป็นว่าสอนในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ